โรงเรียนอุโมงค์วิทยาคม มีอัตลักษณ์วิถี และ Soft Power ที่สำคัญคือคนขยะรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งชุมชนบ้านไร่เป็นชุมชนที่มีการบริหารจัดการขยะ แบบยั่งยืน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ เจ็ด ปีซ้อน โรงเรียนจึงได้นำเอาหลักการบริหารจัดการขยะของชุมชน มาใช้ในการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะของโรงเรียน ด้วยนวัตกรรมพอดแคสต์โมเดล มีการนำนักเรียนเข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้ การบริหารจัดการขยะกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข
จากฐานการเรียนรู้การจัดการขยะ แปด ฐานการเรียนรู้ โดยเราได้มีการไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามรถแมพดังภาพ ฐานศูนย์การจัดการขยะ ให้ความรู้ในเรื่องการจัดการขยะภายในครัวเรือนและในชุมชน การแยกประเภทของขยะ และมีการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ฐานโซลาร์เซลล์ บอกถึงประโยชน์ของโซลาร์เซลล์ และการใช้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์ให้ถูกวิธี ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาแผงโซลาร์เซลล์ และอายุการใช้งานของแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
เป็นอลูมิเนียมนะ
ฐานรับซื้อขยะ บอกราคาแต่ละประเภท ขยะที่ขายได้และขายไม่ได้ แนะนำวิธีการขายขยะ และการคัดแยกขยะก่อนนำมาขายค่ะ ฐานโกนผึ้งลดโลกร้อน อธิบายวิธีการทำโกนผึ้ง วัสดุอุปกรณ์ และการนำท่อนไม้มาทำเป็นโกนผึ้ง ทั้งราคาและกำไรที่ได้จากการทำโกนผึ้งค่ะ ฐานร้านค้าลดโลกร้อน การให้ความรู้เรื่องผักปลอดสารพิษ การปลูกผักในครัวเรือน และมีวิธีส่งออกเพื่อขายผักให้ได้ราคาดี ฐานลำไยอบแห้ง วิธีการทำลำไยอบแห้งบางขั้นตอน การส่งออกสินค้า และการขายลำไยให้ได้ราคาดี ฐานน้ำหมักชีวภาพ สอนวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ และการนำไปใช้ประโยชน์ให้ถูกวิธี ให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะเปียกในครัวเรือนอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ การจัดการขยะ มีการนำกระบวนการจัดการขยะจากแหล่งเรียนรู้นำมาปรับใช้ในโรงเรียน โดยมีการแบ่งกลุ่มให้แต่ละกลุ่มช่วยเหลือกัน จัดการขยะอย่างเป็นขั้นตอน โดยขั้นตอนของเราหลักๆ จะมีการคัดแยกขยะ และเตรียมขยะให้เป็นประเภท เพื่อสะดวกต่อการทำความสะอาด และนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้สินค้าและผลิตภัณฑ์ออกมาค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นำความรู้จากแหล่งเรียนรู้กรีนโรด อิฐบล็อกจากขยะ มาประยุกต์ใช้ในรายวิชา เรื่องปริมาตร พื้นผิว และอัตราส่วน โดยในขั้นแรกให้ความรู้ผู้เรียนเรื่องอัตราส่วนการทำอิฐบล็อกจากขยะ และการใช้ใบงานเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาของผู้เรียนค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นำความรู้จากแหล่งเรียนรู้ แปด ฐาน บูรณาการในรายวิชาภาษาไทย โดยให้ผู้เรียนทำแผนภาพความคิด สรุปใจความสำคัญของแต่ละฐาน โดยยึดหลัก ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นำความรู้จากฐานพลังงานโซลาร์เซลล์มาประยุกต์ใช้ในรายวิชาชื่อเรื่องว่า คนขยะรักสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนสืบค้นข้อมูล อธิบาย ตระหนักถึงประโยชน์และโทษของธาตุกัมมันตรังสี ตระหนักถึงการคัดแยกขยะ รวมถึงการจัดการขยะที่ปนเปื้อนกับสารเคมี สารกัมมันตรังสี โดยแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น สามถึงสี่ คน ระดมความคิดสืบค้นข้อมูล และช่วยกันนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา นำความรู้จากฐานการคัดแยกขยะมาประยุกต์ใช้ในรายวิชา ชื่อเรื่องว่าการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยวาดโครงสร้างและนำกระป๋องน้ำอัดลม มาใช้ในการปะติดภาพ เพื่อนำขยะมาสร้างเป็นงานทัศนศิลป์และลดจำนวนขยะภายในโรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นำความรู้จากฐานการเรียนรู้การคัดแยกขยะมาประยุกต์ใช้ในรายวิชา โดยการจัดทำป้ายคำศัพท์ ภาษาจีน อังกฤษ และภาษาไทย ไปติดตรงจุดทิ้งขยะทั่วโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศให้แก่ผู้เรียน และส่งเสริมการคัดแยกขยะของนักเรียนในโรงเรียนอุโมงค์วิทยาคมค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นำความรู้จากแหล่งการเรียนรู้กรีนโรด อิฐบล็อกจากขยะ มาประยุกต์ใช้ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องการพัฒนาอุปกรณ์กีฬาจากขยะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นำความรู้จากฐานการเรียนรู้โกนผึ้งลดโลกร้อน มาบูรณาการในรายวิชา โดยให้ความรู้นักเรียนเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นในตำบลอุโมงค์ รวมถึงประเภทและความหมายของโกนผึ้ง โดยวัดความรู้ของผู้เรียนจากใบงานกิจกรรมการเรียนรู้ปราชญ์วิถี กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นำความรู้จากแหล่งเรียนรู้กรีนโรด อิฐบล็อกจากขยะ มาประยุกต์ใช้ในรายวิชา โดยสอนผู้เรียนถึงส่วนผสมและขั้นตอนการทำบล็อกอิฐประสานผสมเศษพลาสติก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดจำนวนขยะภายในโรงเรียน รวมถึงการสร้างรายได้จากการขายอิฐบล็อกจากขยะ
มีการส่งเสริมทักษะชีวิตส่งเสริมอาชีพ ได้แก่การจัดทำบล็อกตัวหนอนจากขยะด้วยพลาสติกชนิดต่างๆ ประเภทต่างๆ ทำให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการขยะที่ดี สถานที่มีความสะอาดสวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข